เอ๋ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนี่เลยค่ะ มาลงพริก ขุดหลุมไว้รอแล้วค่ะ สักนิดหนึ่งนะคะ ก็วันนี้จะลงทั้งหมดเอ่อ มันมีถุงละสิบต้น เราจะลงแยกกันนะคะ แยก ถุงหนึ่งได้สอง สองหลุมเลยค่ะนะคะ ระยะห่างก็อยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรนะคะ การระยะห่างของแต่ละหลุมนะคะ ก็จะ ทยอยก็แบ่งออกจากต้นเดียวกัน ต้นหนึ่งอ่ะก็แค่สิบบาทเพื่อนๆค่ะ ถ้าใช้ระยะเวลาในการเพาะจากเมล็ดก็อยู่น่าจะประมาณ สองเดือนนะคะ น่าจะเพราะแม่ตุ๊กเคยเพาะมันใช้เวลานานพอสมควร อันนี้ใจร้อนค่ะก็เลยไปหามาจากตลาดค่ะนะคะสิบบาทก็โอเคนะนะคะ เพราะเราไม่ต้องมานั่งเพาะเองเนาะก็ แม่ตุ๊กก็จะดึงออกจากถุงเนาะค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ อยู่ต่างประเทศน่ะเพื่อนๆเราอยากปลูกนะคะ แต่ว่า แต่ว่าเราไม่มีที่นะคะเพื่อนๆนะคะ เราไม่มีที่ เราก็ต้องอาศัยพื้นที่ว่างที่มีแถวตาม คอนโดนะคะ หรือถามเจ้าของที่ ขอทำหรือแม่งก็เช่านะคะ ไปดูการปลูกของแม่ตุ๊กเลยค่ะ นี่ค่ะวิธีการปลูกนะคะเพื่อนๆเราก็จะ เอาใส่ก้นหลุมสักหน่อยเศษของเขาที่เขาที่เขาอันนี้ไว้นะคะ เราก็จะใส่ไปในในหลุมสักหน่อยนะคะ แล้วก็เขย่านะคะ นะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ารากของเขายังไม่เยอะพอสมควร เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะฉีกให้ดูนะคะ การแยกของแม่ตุ๊กก็จะเป็นอย่างนี้ ตุ๊กไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะ ทำยังไง แต่แม่ตุ๊กแยกอย่างนี้นะคะ เมื่อเขาใส่ในถุงสองต้นหรือสามต้นเราก็แยกง่ายๆอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ ระบบรากของเขายังขาวอยู่ ยังมีการเจริญเติบโตที่ดีนะคะ แสดงว่าต้นยังไม่แก่มาก ต้นกำลังปลูกหรืออ่อนกว่านี้ได้ยิ่งดีค่ะนะคะ แต่ถ้าต้นถึงกับออกดอกหรือกิ่งก้านสักหน่อยแล้ว ไม่สมควร แม่ตุ๊กคิดว่าไม่สมควรเอามาปลูกเพราะการเจริญเติบโตก็จะไม่ค่อยดีนะคะ นะคะ นี่ค่ะแม่ตุ๊กไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ความเข้าใจของแม่ตุ๊กก็คิดว่าอย่างนั้น และตุ๊กเองก็ ลองปลูกอยู่ต่างประเทศนะคะ นี่ค่ะนะคะ ก็เอา นี้เลยค่ะนะคะ แล้วปลูกลงดินง่ายๆ ไม่ต้องไม่ต้องปลูกยากเหมือนต้นทุเรียน ต้นทุเรียนเราต้องหันหาแสงหันทางนู้นทางนี้ อันนี้เราลงดินไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะหันเองแล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะ แตก ยอด เอ่อใหม่ นะคะ ทั่วทิศเลยค่ะนะคะ เราสามารถเด็ดเด็ดเด็ดยอดได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะนะคะ วิธีการเด็ดยอดของแม่ตุ๊กก็จะเป็นประมาณนี้นะ เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าตุ๊กไม่รู้นะคะ เด็ดยอดของแม่ตุ๊กก็จะตรงนี้ ตรงนี้มีช่อดอกออกแล้วแม่ตุ๊กก็จะเด็ดตรงนี้เลยค่ะ เด็ดออกเลยนะคะ นี่ค่ะลิออกไปอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาใหม่เขาก็จะแตกตรงนี้นะคะ เราก็จะอย่างนี้เลยค่ะ กดสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะสามารถเด็ดใบออกก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเราสามารถรดน้ำได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นะ ตรงนี้ตรงยอดของเขาเนี่ยค่ะ จะมีดอกนะคะ เราก็เด็ดทิ้งไปเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เขาจะได้เอ่อเอาสารอาหารมาเลี้ยงลำต้นให้โตขึ้น เราเด็ดออกเลยก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมานะคะ เราก็เด็ดใบทิ้งด้านล่างทิ้งไปเลยค่ะ เพื่ออะไรป้องกันไม่ให้เขามีเพี้ยนะคะ เราต้องเลี้ยงลำต้นให้แข็งแรงก่อนนะคะ อย่างนี้ได้เลยค่ะนะคะ อย่างนี้นะคะ เอาลงดินเลยค่ะนะคะทำง่ายๆแบบสไตล์แม่ตุ๊กนั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะแม่ตุ๊กเป็นเอ่อ creator หรือเอ่อเปิดใหม่นะคะ เพื่อนยังน้อยนิดก็ฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะแม่ตุ๊กก็จะปลูก ทุกๆอย่างที่เรากินและรับประทานแล้วก็เมื่อได้รับผลผลิตก็จะพาเพื่อนๆไปลองขายกันในหมู่บ้านและก็หน้าโรงเรียนดูค่ะ ไม่อายหรอกค่ะ การทำมาหากินแบบสุจริต ถ้าเราได้อยู่บ้าน หลายๆท่านก็คิดว่าทำไมเราเป็นได้ผัวฝรั่งหรือสามีฝรั่ง ทำไมทำตัวแบบ เหมือนคนทั่วไป ทำไมไม่ทำตัวเหมือนมาดามคนอื่นเขา ไม่เที่ยวไม่กินไม่แต่งตัวหรูหรา เราเป็นคนยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะแม่ตุ๊กก็เป็นคนบ้านๆจะไปให้หิ้วกระปุกกระเป๋าแบบราคาเป็นแสน โดยที่ไม่มองรอบกายหรือครอบครัว แม่ตุ๊กไม่ทำหรอกค่ะแม่ตุ๊กใช้ชีวิตแบบแบบเรียบๆแม้กระทั่งอยู่ต่างประเทศแม่ตุ๊กก็เรียบๆค่ะนะคะ นานๆจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆส่วนมากจะอยู่กับครอบครัว ใช้ชีวิต และเวลาว่างอยู่กับสามีและลูกมากกว่าแล้วก็เข้าสวนค่ะนะคะ นะคะไปกันค่ะไปปลูกต้นต่อไปไปกันค่ะ มาค่ะอันนี้คือ หลุมที่สามนะคะเราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะนะคะใส่ลงไปนะคะ แม่ตุ๊กตัดต่อไม่ค่อยเป็นนะคะเพื่อนๆก็ต้องเอ่อเรียนรู้ไปสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะเราจะเขย่าเขย่าออกอย่างนี้สักหน่อยนะคะนะคะให้ให้เอ่อ นี่ค่ะ ให้มันแตกออกจากกันนะคะก็จะแยกรากออกได้ง่ายค่ะนะคะแม่ตุ๊กก็จะเด็ดเด็ดตรงที่ช่วงข้างบนออกนะคะเพื่อลดการคายน้ำแล้วก็ให้เขาได้แตกมาเลี้ยงลำต้นให้ดีขึ้นแล้วก็แตกด้านข้างค่ะถ้าต่ำเกินไปแม่ตุ๊กก็จะดึงของเขาออกเพราะว่าแม่ตุ๊กใช้เขาสูงตั้งแต่พื้นดินขึ้นไปตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปนะคะต่ำมากก็ไม่ดีค่ะเพี้ยนะคะมดเป็น เขาเรียกว่าอะไรตัวนำนำเพี้ยเข้ามาอยู่นะคะเพื่อนๆพยายามดูมดด้วยนะคะ มดดำมาค่ะนะคะ มดดำนะคะเราก็จะใส่ดินด้านข้างเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ ก็อย่างนี้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ คนที่อยู่ต่างประเทศ <sighs> คงอยากกลับมาอยู่เมืองไทยสิเนาะ ก็สู้ๆกันต่อไปค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจแล้วก็ดูวิดีโอแม่ตุ๊ก แล้วก็ติดตามผลงานแม่ตุ๊กด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ